สมาธิคือจิตตั้งมั่นในความสงบสงบอยู่กับลมนั่นแหละ บ่ได้ไปไสเลย หามันตายตอนอยู่ในลมที่มันอนาคามี เออรู้จักบ่ล่ะแค่นั้นนึงเด้ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆแล้วเด้ ก็เลยบอกว่าแต่ละคนบ่ต้องไปกังวลเรื่องศีลดอกเด้อ เออ เวลาใดพวกเจ้ามีเวลาในการลมหายใจพวกเจ้าแค่จับลมหายใจโลด เออนั่งอยู่ไสก็ตามย่างอยู่ไสก็ตามได้ทั้งเบิดนะ ไปเถอะอย่างน้อยๆตกค้างในโสดาบันซะด้วยซ้ำไปจักว่าล่ะ เออ แล้วพวก พวกเข้าใจว่าตัวเองบ่มีเวลาหรือยากอยู่เด้อพยายามดึงตัวของเองให้อยู่กับลมให้มันมากเถอะ โสดาสกิทาคาอยู่ในหูดังพวกเจ้านั่น ถ้าพวกเต่าตายในหูดังได้ ลมหายใจ ล้วนๆเนียนๆได้อนาคามีเลย เออแล้วผู้ใดทำให้บ่อยทำให้มาก ทำจนชินแล้ว ทิฏฐธรรมอันเป็นอรหันตผลได้ในขณะมีชีวิตอยู่ ฆ่าคนตุ่มๆอยู่ก็สร้างลักของอยู่ก็สร้าง พวกเจ้าสิกินเหล้าเมายามาปานใดก็สร้าง ได้ทั้งนั้น เออนักร้องนักดนตรี ส่วนมากก็บ่หันก็มาทำลงนรกจักบ่ ที่คิดว่าสิได้บุญเด้นักร้องนักดนตรีนักตลกทั้งหลายนะ ลงนรกเด้ แต่คิดว่าเจ้าอัน สร้างความสนุกสนานให้ผู้อื่นแล้วเจ้าของได้บุญน่ะมันบ่ได้บุญดอกพวกเจ้าหาเงิน จักว่าล่ะแต่ว่าร้องบ่มีเงินมาเป็นเครื่องล่อ เออมันสิไปตลกให้ผู้ใดเบิ่งเด้อนี่เข้าใจว่าล่ะ แสดงหนังก็คือกัน เออส่วนมากลงนรก แต่ว่าอย่ากังวลเถอะ <laughs> มันเป็นอาชีพ แต่ว่าสิบอก ให้ทุกคนนั่นน่ะอย่างน้อยๆมื้อหนึ่งๆน่ะ เออ ทำลมหายใจเข้าออก ให้จุดอุณาโลมเกิดขึ้นได้ แม้ สามชั่วโมงต่อครั้งหนึ่งครั้งละแค่ ลัดข้อมือเดียวหรือเสี้ยววินาทีนั่นเอง รู้ลมเข้าออกแล้วเกิดอาการปิติ จุดอุณาโลมเกิดขึ้นวาบพอ สามชั่วโมงต่อไปยังเฮ็ดอีก สี่ชั่วโมงต่อไปยังเฮ็ดอีกก็ได้ เออซ้ำนี่แหละบ่ต้องอิหยังมาก นี่นะเฮาก็ยัง คำพระศาสดาเขายังบอกว่าเรายังกล่าวว่าเป็นบุคคลผู้ไม่ห่างจากฌาน นั่นแหละ เป็นตาเหตุเป็นตาเหตุ พุทธเจ้าขอแค่เวลาเดียวสุดเลยซ้ำไปจักบ่ เออเพียงแค่ลัดข้อมือเดียวซั่น หรือเพียงแค่ เหยียดแขนออกแล้วคู่แขนเข้าหมายถึงลมหายใจเข้าออกแล้วมีอาการอุณาโลมเกิดขึ้นปิตินั่นแหละ ปิติอย่างใดอย่างหนึ่ง เออถ้าว่าปิติมันหลายโพดเฮาก็เลยขี้คร้านว่าอธิบายหลักสูตรน้อมเขานี่วับเดี๋ยวพ่อโลด นั่นแหละ ถือว่าตายในการทรงฌานใดอย่างนั้นก็เป็นพรหม และยิ่งได้ฟังธรรมอันนี้ด้วยซ้ำไปนี่ ได้ฟังธรรมในคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในอริยสัจสี่ในหนทางแห่งการดับทุกข์นี่ปฏิจจสมุปบาทอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เออโสดาสกิทาคาเพิ่งหวังได้ แม้บ่ได้ในขณะนั้นมันไปสวรรค์แล้ว ยังมีโอกาสได้บรรลุตั้งมากมายหลายโอกาสอีกมันธรรมดาเด้ มันมีโอกาสบรรลุได้ภิกษุผู้ทรงฤทธิ์แสดงมั่ง ใครควรโดยตนเองมั่ง จักบอก คนที่สวดมนต์ได้นี่นี่ สวดสาธยายธรรมอริยสัจสี่หรือ อันที่พวกเฮาสวดสวดนี่แหละ ธรรมจักรอทิตตะอนัตตะนี่ปฏิจจสมุปบาทมื้อนี่ เออหรือมงคลสามสิบแปดมื้อนี้ได้ทั้งนั้นเด้ ทุกบทที่เฮาสวดนี่สามารถบรรลุธรรมได้เบิดเด้ และทุกคำที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมในพระปริตรเนี่ย คนบรรลุธรรมมันมันนับประมาณบ่ได้เด้แต่ว่าเฮาบ่รู้ซื่อๆเด้ เออบ่แม่นว่าเฮาสวดเพื่อสิป้องกันเด้ เออ เฮาก็สวดด้วยความเคารพสวดด้วยความบริสุทธิ์ใจมันป้องกันเอง จึงบอกว่าทุกอย่างเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นแหละ มีอานุภาพมากกว่าอีก เออเจ้าสิมีฤทธิ์มีเดชอิหยังก็สร้างแต่มึงมาเถอะจักว่าล่ะ เออเป็นจังซั่น คือเรื่องของพระเจ้า จักรพรรดินั่นน่ะชมพูปทีเปนั่นแหละก็ยังบ่สามารถเฮ็ดอิหยังพระเจ้าปเสนได้ นั่นแหละนั่นแหละสร้างพระจักรพรรดิก็ดีหากบ่ทันมีเครื่องทรงหลายบัดนี้ ตอนนี้รวยแล้วก็เลยมีเครื่องทรงหลาย <laughs> เออตะกี้ก็รวยคือกันนั่นแหละ เออย้านเพิ่นด่าเลยบ่ใส่จักบ่ นี่ก็ย้านอยู่เด้ เดี๋ยวนี้ก็ย้านคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ย้านเพิ่นด่าย้านพุทธเจ้าฮ้าย เพิ่นบ่ได้ฮ้ายเด้ล่ะเออเพิ่นกลับนิรมิตนั่นขึ้น เออน้อมลงมาซะด้วยซ้ำ แล้วพระเจ้าพระเสนคิดว่าจะเอาไปตั้งไว้ไส พระพุทธเจ้าองค์ใหม่นั่นองค์ปลอมนั่นน่ะก็ยังไปตั้งไว้หม่องเพิ่นคิดไว้ซ้ำจังซั่นแหล้ว ถือว่าองค์ปลอมก็ว่าว่าองค์จริงนั่นแหละ <laughs> เออเป็นจังซั่นแหละจริงเบิดนั่นแหละก็ถือว่าจริงล่ะ แหละ วิธีที่เฮาฝึกอยู่มันง่ายแล้วอยู่ในลมเถอะ เออ เฮาใคร่ครวญทำด้วยตนเองก็บรรลุได้ สนทนากันเองก็บรรลุได้เรียกว่าพวกเทวดาทั้งหลายคือเฮา สนทนากันอยู่ในศาลาน้อยนั่นแหละ ก็บรรลุได้ทั้งเบิดนั่นแหละ บรรลุธรรมมันแม่นของยากดอก <laughs> เออ นั่นแหละบางที่ก็มีภิกษุทรงฤทธิ์มั่ง อายุมันยืนบัดนี้ท่านพระพุทธเจ้าองค์นั้นอีก ก็บรรลุข้างบนไปเลยก็เลยตัว พระพุทธเจ้าศรีอริยะเมตไตรมันเด้สัตว์ ผู้ใดขึ้นไปอยู่เป็นพรหมจากสูงๆเลยก็โอ้ยเหลือหลายพระพุทธเจ้าก็ยังท่านได้บัดมันหลายอยู่ เออองค์ต่อไปกับพระศรีอริยะ องค์ต่อไปกับพระนารทะ เออองค์ต่อไปกับพระธรรมราชาองค์ต่อไปก็ไล่ไปเรื่อยตัวเนาะ โดนดอกภาษาหายใจเดียวนึงเนาะตาสิน แต่ว่าจะพลาดได้เจ้าตอนนี้ยังอยู่ในก้นนรก นรกมันมีแปดหลุมมหาเวจีอยู่หลุมที่แปดแต่ว่าเจ้าอยู่ในตัวที่แปด ตัวสิบหกแปดบวกแปดเป็นสิบหก เออมีข้างก้นมันเด้ แต่ได้ยินฟังธรรมมาไหนเออขึ้นมากลางทำกลางมหาเวจีนี่จังหน่อย <laughs> ใช่ว่าล่ะถือว่ามายืนทั้งขอบปากมันก็ว่าได้ว่าได้อยู่กลางมันอยู่ จังซั่นแหละ อยู่ได้ลมหายใจให้มากๆเถอะไปก็ดี ก็ได้ตายในลมหายใจได้บ่ได้กลับมาเกิดก็แล้วกัน หรือบ่ได้เว้าเล่นจักมัน เว้าจริงๆ เออตายในลมหายใจได้เนี่ย มันบ่มีน่าคิดถึงมันจะไปเกิดกับหยังเดี๋ยวนี้ เข้าใจว่าล่ะ มันเคยได้จักคนหรอบ่นี่อยู่แต่กับลมเลยนี่ เออมีแต่ลมอ้อยๆเลยนี่นะ บ่มีแนวอื่นเลยมีแต่ลมนี่จักว่าล่ะ เออบ่มีแนวอื่นเข้าไปปนให้เขาไปคิดในหันเลยเด้มีแต่ลมนั่นแหละ นั่นแหละ อนาคามี จังซั่นแปลว่าผู้ว่ากลับมาเกิด เออศัพท์มันเด้อ หรือว่าถึงนั้นก็ตกในโสดามังสกิทาคามังหรือว่าถึงนั้นก็ส่งอยู่ในพรหมโลกนี่จักว่า อย่างต่ำๆกับบริษัทชาเนี่ยอานิสงส์เป็นกัปไหม กับสองกัปสี่กัปแปดกัปสิบหกกัปไล่กันไปฮอดสามสิบสองกัปจนเป็นอสงไขยพุ่นเด้ เออ ได้เกิดกับพระพุทธเจ้าหลายองค์อยู่ดิ เออ บ่แม่น พรหมที่เขาเข้าใจดอกพรหมที่เขาเข้าใจน่ะมันบ่มีธรรมะสมัยตะกี้บ่ทันได้ฟังอริยสัจของพระพุทธเจ้าคือเขาบ่รับ ความสงบของเขาแบบนั้นคือความสงบที่เป็นตัวตน ความสงบของหมู่ฤาษีชีไพร ที่เขาเจ้าฝึกหัดสมัยตะกี้ ของเขามันสงบนี่มันสงบจากการเห็นในสิ่งที่เคลื่อนไหวเข้าใจบ่มันคนละอย่างกันเด้ สงบจากสิ่งที่มีแต่ว่าเฮา บ่ทันได้สามารถที่ ถอดถอน อะไรได้ซื่อๆเด้ เออบัดนี้มันตายแล้วจักว่าล่ะ มันบ่จะขึ้นมาเด้บัดนี้นั่นแหล้ว จึงบอกว่าความสงบสองอย่างสงบแบบฌาน กับสงบแบบ จากสิ่งที่มีอยู่ สงบจากสิ่งที่มีอยู่ รู้จักแล้วล่ะ สงบโดยการเห็นนั่นเองแล้วก็ยอมรับและความจริงของมัน <coughs> สงบแบบฌานคือฌานสี่แต่ว่านี่สงบจากการเห็น เออสงบโดยปัญญา ถ้าสิบอกว่าปัญญามันก็บ่เข้าใจปานใดดอก เออเราต้องเอาแบบว่า สงบจากสิ่งที่มีอยู่โดยบ่ได้เข้าไปหัวซ่ามัน บ่คิดอยากได้อยากดีอยากเป็นหยังในสิ่งนั้นสิ่งนี้ยอมรับ ยอมรับในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันก็แค่ความเกิดและความดับ มันก็เบิดความปรารถนาบ่มีความอยากได้นี่แหละแต่ว่าสองอย่างก็ต้องเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เออสมถะและวิปัสสนานั่นเอง เออฌานสมาธิสมถะ เดียวกันนั่นแหละ จะไปแยกมัน งงซื่อ คนตะกี้บ่ได้มีคำว่าจังซี่ซะด้วยซ้ำไป เขามาเบิ่งความรู้สึกนี่เฮ็ดจังใดกูคือสิเศร้าสูญให้ผู้นี้ตะเนาะแน่ ว่าแต่ว่าทุกข์ก็ได้เนาะ นั่นแหละ มาเห็นแล้วเออยังยังกูก็บ่อยากได้จักแนวแล้วในความรู้สึกในอารมณ์เจ้าของมันบ่เกิดนะ สงบอีหลีเลยนั่นน่ะสงบจากอุปกิเลสอีหลีเลยนั่นน่ะ บ่มีอารมณ์ความรู้สึกในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นหยังทั้งสิ้น เห็นหยังก็เห็นอยู่หั่นแหละได้ยินหยังเขาเว้ามันได้ก็ซื่อๆอยู่หั่นแหละเนี่ย เข้าใจบ่ล่ะนี่แหละ เอาสมาทาน